ต้นหอมศกุนตลา ตอบชัดเจนนี่ถูกโยงเลิกสามี ลั่นถ้าจริงควรให้กำลังใจกัน เรียกว่าทำเอาขาเผือกสะดุ้งยิ่งกว่าเครื่องเล่นทากาด้าอีกค่ะ เมื่อทางด้านพิธีกรอารมณ์ดี ชมพู่ก่อนบ่าย ได้ออกมาวางเพลิงกลางรายการตกมันบันเทิง ถึงคู่รักวัยกลางคน ที่เตรียมประกาศเลิกสิ้นเดือนนี้ ส่วนที่เลิกกันเป็นนักร้องหรือดาราไม่บอก แต่ถ้าประกาศปุ๊บ จะบอกฮะ แบบนี้เลยท่ามกลางชาวเน็ตโยงไปถึงคู่รักในวงการบันเทิงอีกหลายคู่ แต่ที่ติดโพอันดับต้นๆ และไม่เคยลดเลเวลเลย คงหนีไม่พ้นนักแสดงสาวสวยเจนนี่ อัลภาพ ณ ป้อมเพชร กับสามีมิกกี้ ถึงแม้สาวเจนนี่จะออกมาปฏิเสธว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นยังคงดี ยืนยันขาเตียงไม่หัก แต่ก็ไม่วายก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ โดยมีข้อความว่า เป็นดาราช่องน้อยสีกับสามีเด็ก เมื่อก่อนนางสวยแต่ตอนนี้ผอมหนังหุ้มกระดูก งานนี้ทำเอาเพื่อนสนิทอย่างดีเจต้นหอม พอเห็นคอมเมนต์แบบนี้ก็อดใจไม่ไหว รีบออกมาปกป้อง โดยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกับชาวเน็ตว่าผิด พร้อมยังเผยอีกว่าถ้าเขาประกาศก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่แยกจากกันมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทุกคู่ละค่ะ